สวัสดีค่ะ นกเขาใหญ่เสียงดีกับหนิงมาแล้วค่ะ วันนี้หนิงจะมารีวิวสีป่าขันโยนสามกุกเสียงใหญ่ตัวนี้ให้ชม แต่ว่านานๆบางทีหนิงได้ยินมีหลุดสีบ้างนะคะ แต่ส่วนมากแล้วเขาจะยืนที่สาม อายุไม่ถึงปี ตัวนี้สามกุกเสียงใหญ่มาก ดูรูปร่างหน้าตาสวดทรงองค์เอวหลายท่าน อาจจะคิดว่าเป็นตัวเมีย หนิงเองหนิงก็ยังก้ำกึ่งค่ะ แต่หนิงสังเกตพฤติกรรมวันนี้แล้วหนิงเอียงไปแนวโน้มเป็นตัวผู้มากกว่า ต้นคลิปหนิงให้ชม ว่าเขา คูนก เรียกไม่ใส่กุก คือจัดมากช่วงนี้ตัวนี้จัดจริงๆค่ะ ทั้งขัน ทั้งเรียกทั้งคู คือเวลาจดนกหรือเทียบนก เขาคูนกค่ะ ดังนั้น เมื่อก่อนหนิงจะห้าสิบห้าสิบ แต่วันนี้หนิงคิดว่าหนิงเอียงมาทางแนวโน้มตัวผู้แล้ว แต่ถ้าพลาดก็ถือว่านกตัวนี้เก่งมากเลยค่ะ ขันทั้งวัน ขันจัดมาก และก็เรียกนกคูนก เรียกไม่ใส่กุก สามกุกเสียงใหญ่ ท่านไหนที่ชอบแนวสามกุกเสียงใหญ่ตัวนี้ได้เลยค่ะ นานๆหนิงจะมีเสียงใหญ่สามกุกมาแบ่ง สักที คือไม่ค่อยมีค่ะ ส่วนมากแล้วหนิงจะเน้นเพาะนกที่ เอ่อ ห้าถึงเจ็ดกุกที่เป็นสีป่านะคะ แต่ว่าช่วงนี้หนิงเข้าคู่พ่อแม่สามกุก แต่ว่าตัวนี้เกิดจากพ่อสามกุกเสียงใหญ่ และก็แม่หกถึงเจ็ดกุกเสียงกลางๆ ตัวของเขาเองก็เลยเสียงใหญ่เหมือนพ่อ ดูรูปร่างหน้าตาแรกๆหนิงก็คิดว่าเหมือนตัวเมียจังเลย แต่ดูจากพฤติกรรมการขัน เอียงไปทางตัวผู้แล้วค่ะ เสียง เอ่อ สามกุกเสียงใหญ่ ตัวนี้สุดยอดมาก เดี๋ยวหนิงจะให้ฟังคลิปเสียงขันโยนของเขาตอนท้ายๆคลิปนะคะ แต่ต้นคลิปหนิงให้ดูว่า เขาเรียกนก คูนก คือเวลาจดนกนี่คือคูกลับเลยค่ะ วันนี้มารีวิวแบ่งนะคะ สามกุกเสียงใหญ่ แต่เพศหนิงก็ไม่ให้ไม่ได้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ว่าเป็นเพศผู้แค่หนิงคิดว่าหนิงเอียงไปทางตัวผู้แล้วล่ะ ช่วงแรกๆหนิงก็จะ ก้ำกึ่ง คือเหมือนตัวเมีย ดูจากรูปร่างหน้าตา แต่พอดูพฤติกรรมช่วง สองสาม วันนี้ ทำไมพฤติกรรมเหมือนตัวผู้มากๆเลย แล้วการขันนี้แบบจัดจริงๆ วันนี้คือ ขันอยู่ตัวเดียว ไม่หยุดไม่หย่อนเลย แล้วเสียงนี่แบบทุ้มใหญ่เลย อายุไม่ถึงปี เป็นนกที่หนิง เอ่อ เพาะจากพ่อสามกุก แล้วก็แม่ หกเจ็ด แต่เขาได้กุกเหมือนพ่อไงคะ แล้วก็เสียงเหมือนพ่อด้วย พ่อของเขาตอนนี้หนิงเปลี่ยนไปเข้าคู่กับ แม่ สามกุกเหมือนกัน แล้วก็ จับแม่หกเจ็ดที่เป็นแม่ของตัวนี้ไปเข้าคู่กับพ่อพันธุ์ของหนิงที่ได้ เจ็ดถึงแปด กุก คือสลับคู่ให้เข้ากับเอ่อกุกใกล้เคียงกันค่ะ ขนาดหนิง เอ่อให้พ่อสามกุกเข้ากับแม่หกเจ็ด กุกก็ยังเหมือนพ่อ มันแล้วแต่ตัวนะคะว่าพ่อจะส่งหรือแม่จะส่ง แต่ตัวนี้คือพ่อส่งได้ทั้งเสียงใหญ่แล้วก็ได้ทั้งกุกเหมือนพ่อด้วย แต่บางทีมีแอบหลุดสีบ้างนะ คือนานๆนะคะ คิดเหมือนหนิงไหมคะ หลายท่านคิดว่าทรวดทรงองค์เอวสรีระร่างกายเขาเหมือนตัวเมียไหม แต่สำหรับหนิงนะพฤติกรรมคือหนิงมองว่าตัวผู้แน่ๆแน่ก็ยังไม่ได้เต็มร้อยนะคะ มันก็มีโอกาสพลาดได้ตัวเมียเก่งๆจัดๆก็อาจจะมีค่ะ แต่ตัวนี้หนิงเอียงแล้ว ดูจากวันนี้ขันทั้งวันเลย นกตัวไหนเข้าใกล้ก็คูเลยค่ะ ตัวนี้เรียกไม่ใส่กุกนะคะ รีวิวอะไรรีวิวกรงใช่ไหมตอนนี้นกหายไปไหน เขาไปเกาะข้างๆค่ะ นี่ค่ะ ท่านไหนชอบก็ ดูจากสรีระได้เลยนะคะรูปร่างหน้าตาแต่หนิงบอกได้แค่พฤติกรรมก็คือมีเรียกมีคูขันเก่งเสียงใหญ่ ท่านไหนที่ดูนกเก่ง ช่วยคอมเมนต์มาบอกหนิงด้วยนะคะคิดว่าตัวนี้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียแต่หนิงเอียงแล้ว ดูจากนิ้วนิ้วก็เหมือนเรียวนะแต่ว่าพฤติกรรมของเธอขัดแย้งมาก แต่ตัวผู้ที่เป็นพ่อพันธุ์ของหนิง ก็เหมือนเขานี่แหละค่ะ ตัว เรียวๆหัวเรียวๆ คอกิ่วนิ้วเล็กก็เป็นตัวผู้ได้เหมือนกัน ตะเกียบห่างแต่แข็ง ก็เป็นตัวผู้ตะเกียบชิด นิ่มก็สามารถเป็นตัวเมียได้นะคะถึงจะตะเกียบชิด วันนี้มารีวิวแบ่งสามกุกเสียงใหญ่ เมื่อเช้าก็ มีท่านที่อยุธยาบางปะอินทักมา ว่าตัวนี้น่าจะผู้หรือเมียถ้าดูคลิปนี้ ก็รับชมอีกครั้งนะคะหนิงมารีวิวให้ชมชัดๆเลย แต่ถ้ารับไปแล้วกลายเป็นตัวเมียก็อย่าเพิ่งด่าหนิงนะหนิงก็ไม่ได้ชัวร์เสมอไป ทุกคลิปหนิงจะย้ำเสมอหนิงจะบอกได้แค่แนวโน้ม ถูกบ้างพลาดบ้าง เดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงขันโยนของเขาเลยค่ะ ว่าจะเสียงใหญ่จริงไหม ทุ้มใหญ่จริงไหมตอนต้นคลิปหนิงให้ดูเขาเรียกเขาคูแล้ว พฤติกรรมแบบนั้น คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าหนิงมาจะมารีวิว ลูกนกให้ชม ช่วงนี้ก็เริ่มฟักออกมาบ้างแล้ว แล้วก็มีลูกนกคู่ใหม่ที่เกิดจากพ่อ เกล็ดแก้วสีครีมกับแม่สปริตเกล็ดแก้วที่เป็นสีขาว ลูกที่ได้ ได้ลูกด่างค่ะ ได้เป็นคู่เกิดเลย เดี๋ยวคลิปหน้าหนิงจะรีวิวลูกนกคู่นี้ให้ชม แต่คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ